ทำไมทุกวันนี้ชีวิตไอ้ทองมันตกต่ำขนาดนี้ เพราะอะไรครับ จะไปรู้เหรอ
ทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า ยัง ทุจ้าทุจ้า ขอฝนเลยหมาตัวเนี้ย
หาที่เลี้ยงควายหมายถึงว่าหาคนควายซะแล้ว
ด้วยความแก่ชราจึงงกงกเงินเงิน
ผู้ใดเนาะมาเลี้ยงหมาแถวนี้ เฮ้ย มาเลี้ยงหมาทำไมแถวนี้ไป
ไหนหมา
นี่ไงไม่ใช่หมาธรรมดาด้วยหมาหัวโล้น
ไอเชียน
โอ้ยสมัยเก่าเลี้ยงหมานี่คุณรู้เปล่าอะไร
อะไร
อีกัวน่า
อีกัวน่ามันแปลว่าอะไรวะ
กิ้งก่าไง
มันใช่ มึงเป็นใครเนี่ย
อีนู่นน่ะอีกัวน่าแต่อีนี่อีน่ากลัว
อ๋อเลี้ยงควายไง อ๋อ
ไอ้ทองครับ ผมเชื่อไอ้ทอง ชีวิตผมมันแตกต่างกับท่าน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยควายกูไม่ใช่หมา
เป็นละครหมาเลยด้วย
ทำไมทุกวันนี้ชีวิตไอ้ทองมันตกต่ำขนาดนี้ เพราะอะไรครับ จะไปรู้เหรอ
ทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้า ยัง ทุจ้าทุจ้า ขอฝนเลยหมาตัวเนี้ย
หาที่เลี้ยงควายหมายถึงว่าหาคนควายซะแล้ว มาทางนี้ลูก ทุกวันนี้ผมไอ้ทองต้องอยู่กับควายพี่
เฮ้ย
ทำไมชะตาเป็นอย่างนี้เพราะอะไร อุ้ยกำลังลื่น
ไม่เห็นลมอ่ะ
เพราะไม่ใช่ลื่นเขาลื่นคำพูด
อ๋อ
เพราะสังคมมันตกต่ำหรือเปล่า บอกจะออกก็ไม่ออกผลสุดท้าย
เฮ้ย
ชีวิตไอ้ทองจึงเป็นอย่างนี้
เฮ้ยควายมึงหนีแล้วจุ๊บเดี๋ยวควายมึงหนีหมดแล้ว
สภาการเกษตร
มึงเอามาอย่างไงสภาการเกษตรเนี่ย
ผมตั้งเองจะหาหญ้าให้ควาย
มึงอยู่กับไอ้นี่เถอะมึงน่ะ อยู่ด้วยกันเนี่ยกับไอ้เนี่ย
เออนะ
สภาการเกษตร มันเอามาจากไหน
เอามาจากบ้าน
ขายเป็นโล
ขายเป็นขีด
เฮ้ยละครเรื่องนี้มันเป็นละครเกี่ยวกับภาคอีสานมึงต้องพูดภาษาอีสานสิ
ผมคนสุโขทัยพี่มันพูดยาก
ออกไป
ชีวิตคอย คือเป็นอย่างคือเป็นจังซี่
เป็นอย่างคือเป็นจังซี่สำเนียงต้องให้ได้ เป็นอย่างคือเป็นจังซี่ ฝ่า ฟ้า ฟ้าเป็นอย่างคือลิขิตเอกมงคลเป็นแบบนี้
โอ้โหลิขิตเอกมงคล
ครับ
โอ้เอามาอย่างไงวะเนี่ย
กูคิดได้เหมือนมึงแหละสภาเกษตรนั่นแหละ
โอ้ลิขิตเอกมงคล เอาเนี่ยลิขิตเอกมงคลพูดไหมเนี่ย
ก็ไม่ต้อง
เทวดาฟ้าดินเคยเบิ่งตัวข่อยบ่
เทวดาฟ้าดินเคยเบิ่งข่อยบ่
กู
สำเนียง
มึงเล่นเองดีกว่า คนยโสเลยอ่ะเล่นเลย
กูไม่ใช่คนยโสกูพิษณุโลก
เทวดาฟ้าดินเคยเบิ่งตัวข่อยบ่ สุกมือสุกเว้น
เฮ้ยควายปวดน่ะ
มายิ
อ๋อ
อ้าว
แม่ ขำต้องเหยียบไปเนี่ยนะ
เฮ้ย สงสัยมีอิทธิฤทธิ์แม่มดน้อยมาเว้ยเฮ้ย
สุกมือสุกเว้นนี่ข่อยบักทองต่อมาเฮ็ดให้ไทยนะ เหมือนทันบ่เหมือนบ่
เหมือนเจ้าคือเจ้าบ่ คือเจ้าบ่ สำเนียงมึงอ่ะ
คือเจ้าบ่คือเจ้าบ่
ถ้าข่อยเป็นแบบนี้ ชีวิตข่อยคือสิบ่เป็นจังซี่
นั่น
เพราะท่านเป็นคนมีเงิน เอาสิมึงเอาสิเฮ้ย ถอยไปไหนล่ะ
ก็ให้เล่นไปเลยไง
เล่นไปเลยไกล
เอาอีกแล้วเล่นไปเลยไกลอีกแล้ว โอ้ยกูยากเหลือเกินเหลือเกินเนี่ย คอยเนี่ยต้องมาเฮ็ดให้ไทยนะฮอดเที่ยงแล้วเป็นอย่างแม่บอกเอาเข่ามาให้คอย
ในขณะเดียวกันนั้น
คอยหิว่
แม มันก็ได้เอาเข่ามา โอนต้นลุงลำเพลินขอเสนอ ประถมบันเทิงศิลป์ให้การสนับสนุน
อ้าวเฮ้ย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  อ้าว มึงจะไปไหน
กลับบ้าน
กลับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงฆ่ากูตาย กูรู้เขาเล่นหลายคณะเลยเดี๋ยวแม่ตายกลับบ้านดีกว่า
ก็มันเล่นเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ยังไงแม่ก็ต้องตาย หรือมึงจะเล่นภาคสองกล่องข้าวน้อยแม่รอด
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย